เชอรี่จัง
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณผลไม้จากคุณแม่พะพายสายลมนะครับ ผลไม้มาฝาก เป็น ฟักทอง แล้วก็มันแก้วนะครับ มะเฟืองด้วยมะเฟืองนะครับผม มะเฟืองก็มีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมคุณแม่ พะพายสายลม ได้ผลไม้มาฝากวันหยุด ชิมมะเฟืองกินบ่มะเฟือง ชิมมะเฟืองดูซิกินไหม อ้าว มาอีกก็ปล่อยอีกแล้วของเสีย อ่ะกินไหม งงงง ใส่แล้วหนึ่งคำ โอเค
ดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ วันนี้มีแม่ FC มาเยี่ยมเชอรี่นะคะคุณแม่ ได้ไหมเบียด เบียดรถ นี่ <laughs> แม่ FC มาเยี่ยมแม่ต่ายมาเยี่ยม ขึ้นเลยค่ะ
บีมถ่ายรูปให้หน่อย
มากลางเที่ยงเลยเนาะนี่ร้อนเลย
หนูต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่เป็นไร ใส่ได้เลยค่ะ
อู้ขับคนเดียวได้เพิ่งสองคนได้ไหม
ได้ค่ะได้ ไปเลยค่ะ
โอเคครับอย่าช้าลงโอเคครับเอา เอา เทียบ เจอออกจากบ้านก็ไม่ได้ไหว
ไอรี่เดินไวเด้อ เออ ได้ออกจากบ้านนี่อย่างไวนะ
เอา
<laughs> ผู้โดยสารหมดแล้ว ไปเลย
ช้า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 
กดเอวกันค่ะ อืม
ไหนอะถ่ายคลิปยังบีมอะ
อ่า
เดี๋ยวเอาวิดีโอก่อน
ใครมาขี่ลี่ วันนี้ใครมาขี่หนู <laughs>
บอกอยากให้มาทุกวัน
เอ้ยอยากให้มาทุกวันอยากมีแม่ FC มาหาทุกวันเลย
หัว
<laughs>
อ่ะวนตรงนี้
นี่แหละตอนวนนี่แหละ
ปล่อย
ทำไมเขานั่งชิวจังเลยอ่ะแล้วเราอ่ะไม่มีที่ให้จับ
ตรงไหลมันจะโยกตรงเวลาก้าวขามันจะ
เอาไม่อ้อมไม่อ้อมไปนู้นน่ะ ไปเลย กำลังกระเทินได้มาแล้ว
ซอยนู่นนะ
ไปโลด
ซอยไกลเด้อยาวเด้อ
ยาวๆก็ไปโลด ไม่เป็นไรหรอก
เอา
แม่อุตส่าห์มาทั้งที
เขามีโซ่แหละแต่แม่ไม่มีที่เกาะ
เดี๋ยว
มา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 
ได้ไหม
ได้ค่ะ
มา
มารีมา มาเร็วมา
ซอย
นี่ให้ฉันถอยก่อนดีตรงไหลเตือ
ไหลมันจะโยก
แม่จะจับเพื่อนไว้ กอดเอวก่อน เดี๋ยวเป็นควานเอง ขนาดนี้
มามามา
งานตลก
มาเด้อมาเด้อ
อ้อมรั้ว ไปเที่ยวค่ะ มาค่ะได้อีกหลายคนเลย
ไป
ใหญ่มากเลย
ไป มาจากทางบุรีรัมย์นะใช่ไหมครับ
ไม่หนูไปวนรถหนูไปไม่ถูก
มาจากบ้านขอเตยเลย
มาจากบ้านควนเต้ยตะกลาง
มาจากตะกลาง
โอ้ เลยแล้วตอนนี้
ใช่
เลยไปสองรอบนู่นน่ะเลยไปสองยูเทิร์น
ขี่เข้าไปในสนามบินด้วย
ติดยาน
บ้านมันร้อนเลย
มันร้อนนะ หนูแม่ มันไม่ร้อนหรอกมันร้อนให้เราดิ ต้องกระดิกขาเหรอ
กระดิกเขา
วิ่ง หางกระดิกไม่กลัว โอ้ย มึงกูวะนี่ อย่าไปหากันอย่างนี้
แวะเพิ่มพลังแป๊บหนึ่ง
เธอจะมาขี้ตรงนี้ไม่ได้นะลี่เธอเป็นผู้หญิง
เอาแล้ว
เอารถก็มาไม่ได้นะนี่
เตรียมสนุกเลย
<laughs>
นี่ข้างล่างจะไปไหนมาไหนไม่ได้นะลี่
แวะก่อนแวะก่อน
งามตาไม่บอกเขาเขาอยู่บ้านหรือเปล่า
ข้างซ้าย
โทรไปหางามตา
ปะปะ
นี่
ลี ลีลีลีมา
เราไม่
พอแล้ว
อ่า
เอ๊ะ มันไม่ไปหรอกมา
<laughs>
นี่มันจะดี
ปะ
อ่าดีดีตามแม่ด้วยนั่น มาเร็วมาถอยเลย ดีตามแม่เด้อ
นี่เจ้าของมานี่
เออ
เอาเลยไปเขา
มา
ถอยยังไงอ่ะ
มีแหล่งอาหารเลย
ต้องถอยยังไงอ่ะ
ดีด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 
เฮ้ย
มาออกมาออกมา
เออ
มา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 
เออ เออไป
ไปเลยไป
เออมา มา ไปเอา ยังไม่เสร็จอีกเลย
ที่นานเท่าไหร่ลี่ จะเที่ยวใส่นอกวัดเราก็ไปต่อ ไปกันเลย
เขาจะมาไหม
เออ
ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
เป็นที่ขาคือเคยใส่
เทียบชานชาลา
เทียบสิ
ไป
เทียบ
สารลงก่อน
ไปไหน จะไปลงยังไง เฮ้ยเข้าบ้านแล้วจะลงยังไง ขาเป็นตะคริว ก็บอกไอ้สงสารก็บอกไอ้เต้ยมา เพราะมันปวด เต้ยอะ
ไปกินผลไม้รีบไป กินผลไม้ต่อ
น้ำไหมร้อน
<laughs>
แต่พอเราอยู่ข้างบนนะทำไมเราโยกเยก
เออ เอานี้
ไปแล้วเดี๋ยวให้ของขวัญแล้วเดี๋ยวให้รางวัล ขาชักไปชักขับรถ เออ ยกขายด้วย
ให้กิน จะได้ไม่ได้ยินเสียงรอเลย
<laughs> อืม
ใช่ จะได้ยินเสียงหล่อจัง
มา
มันเป็น FC ตัวยง
อือฮึ
ถาม FC ตัวยงอ่ะ ใช่ไหม
ถามนี่แน่ถามตาเขาดิ อายุเท่าไหร่ ช้างเธออะไปดูไหมล่ะมาวินช้างเธอฉันไปติดบ้านมันแล้วนะใจนวลจันทร์เธออะ
เรียกครบ 32แล้วนี่ วันที่12
วันที่12ก็
12นี้วันเกิด
32
ได้เลย
วันเกิดเชอรี่
วันเกิดเชอรี่
จะเอา
อ้าว32แล้วก็ต้องมาอีกแล้วสิเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ย 32มาวันที่12
<laughs>
วันที่12เนี่ย ยังไม่กลับได้ไหมล่ะ
เดี๋ยว
แล้วนี่
ไม่หมดปาก
ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไป
เสียงก่อน
เสียงก่อน
ยัง เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวอีก ยัง ปาก ตัวอาหาร กระเด็นออกมาเลย
พ่อใหญ่เองของพ่อ
ขอเสียงหน่อย
ขอแค่ฟังเลย
เข็นตลูกเข็นตลูก ลูกละคำคำละลูก เอ้า เด็ดบีบ
อ้าวมันเป็นไงลี่เจอลูกนั้นเป็นสตันเลยกัดปากไว้เลยอ่ะไม่อ้าปาก
อือหือ
ยังไงอ่ะ อันนี้อ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไม่เห็น
ทุกปีก็ต้องตกมันทุกปีอะเนาะ ทุกปีเลย
อืม
ออกมาแล้วไง
ผม อืม
ไม่ไปกอดขาเชอรี่ไป
พี่ชัยมากเลยอ่ะ
ไป
เออทำหน้าเหมือนรักกันสิ
ไป
ทำหน้าเหมือนรักกันนี่ก็รักกันนะเนี่ย เอาวินออกไปดิ ไม่งั้นเขาจะมองแต่เธอ
อืม
เออรูปนี้สวย
อืม
โอเค โอเค
บ๊ายบาย
มันแอบเมาเธอ
อะไรอ่ะ
หน้าเหมือนเบอร์ไหนเลย
<laughs>
แอบเมาเธอ
รีบไปแล้วนะ เดี๋ยวมา
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผม
ตัวเล็กตัวน้อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ